จากอุทกภัยน้ำท่วมปีที่แล้วทำให้ประตูระบายน้ำหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบเสียหายนายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ 21 และประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานซ่อมแซม ปรับปรุงประตูระบายน้ำบางโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรี และประตูระบายน้ำข้าวเม่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับและระบายน้ำในช่วงน้ำหลากค่ะ
ในระยะแรกนี่เอางบซ่อมแซมมาก่อนนะครับประมาณ 93 ล้าน อันแรกก็คือหมายว่าเราซ่อมไซฟอนที่มันขาดอยู่ตรงนี้2 ล้าน แล้วก็มาซ่อมบานประตูน้ำอีก 8 ล้านนะครับและซ่อมคันขาดอีก 10 ล้านที่เห็นกันนี้ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วใช้เงินประมาณสัก 20 ล้าน แล้วก็มีอีกตัว73 ล้านก็ทำคันป้องกันตลิ่งพังจะเสร็จเดือนกรกฎาคมนะครับนี่คือสิ่งที่ทำไปวันนี้และเสร็จในปีนี้สามารถป้องกันน้ำท่วมในระดับหนึ่ง
ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วย